หมายที่ว่ามันเข้ามากินนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย มันเข้ามาขุดหากินปลวกกินอะไรครับเนี่ยเต็มเลยครับเนี่ย รอยแลนเข้ามาขุดนะครับ เนี่ย ถ้าหาหมายต้องดักหาอย่างนี้ครับหมายนะครับ วิธีการหาหมายนะครับเนี่ยมันจะมาขุดกินปลวกหรือว่ากินพวก แมลงในดินครับ สวัสดี FC บ่าวลาวใต้ทุกคนครับ วันนี้ครับผมก็จะพามาดูนี่ครับ กับดัก แลนนะครับผมเนี่ย ครับกับดักแลนที่ผมมาทำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ ก็ เนี่ยให้ทำไม้โค้งเนี่ยครับตัวนี้ครับเป็นไม้โค้งครับ ตัวนี้จะเป็นไม้โค้งครับเนี่ยครับแต่ว่าผมใช้เป็นเหล็กนะเพราะว่ามันเสียบง่ายนะครับ เสียบลงดินง่ายแล้วก็ทนนะครับแต่ถ้า ใช้เป็นไม้นะครับผมว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยทนนะครับเพราะว่า เวลาใส่กับดักเข้ามานะครับมันจะหลุดนะครับผมมันหลุดบ่อยครับผมเลยใช้เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ จะมีไม้ตัวนี้หนึ่งอันนะครับเนี่ย ครับให้มันอยู่อย่างนี้ครับ ความยาวก็เท่ากับ ให้มัน ติดไว้กับ เหล็กโค้งของเราได้นะประมาณนี้ครับเนี่ยให้พ้นเหล็กโค้งนิดนึงครับซ้ายขวานะครับ แล้วเราก็จะบังข้างๆไว้นะครับเนี่ย ข้างๆเราก็จะกันไว้เพื่อไม่ให้แลนเข้าไปกินข้างในครับเราจะให้มันเข้าทางนี้ทางเดียวนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นไข่นะครับเราก็จะราดไข่ไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ทิ้งเปลือกไว้อย่างนี้ครับ เผื่อมี พังพรเข้ามานะครับเผื่อติดพังพรหรือว่าสัตว์อย่างอื่นด้วยนะครับ เนี่ยพอตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยมาดูไม้ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นบ่วงของเรานะครับ มัดบ่วงวิธีมัดบ่วงนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะดึงคันให้ดูนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นคันของเรานะครับเนี่ย คันของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยคันที่ว่าจะใช้ ติดนะครับดึงแลนนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะมีสลักนะครับเนี่ยสลักตัวหนึ่งนะครับ ความยาวของเชือกก็ประมาณนี้ครับ เชือกที่ผมใช้นะครับเนี่ยก็จะเป็นเชือกแบบนี้ครับเนี่ยสีดำนะครับผม ใช้เป็นสีดำขนาดเท่านี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับก็นี่ครับดึงคันลงมานะครับเนี่ยคันลงมานะครับ ดึงคันลงมานะครับ เนี่ย ดึงคันมาเกาะไว้ตรงนี้ก่อนครับ เนี่ยพอเกาะเสร็จแล้วก็ ดึงไม้ขึ้นมานะผมเนี่ย ดึงไม้ขึ้นมาล็อกไว้นะครับ เนี่ย ถ้าอยากให้มันติดง่ายๆก็ล็อกไว้นิดๆพอนะครับเนี่ย มันก็จะได้รูปแบบประมาณนี้ครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการนะครับดึงบ่วงนะครับเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวมาตั้งกล้องให้ดูนะครับ เราทำการดึงบ่วงขึ้นมานะครับ นี่ครับเชือกบ่วงของเรานะครับ แล้วก็ดึงบ่วงขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ดึงบ่วงขึ้นมาประมาณนี้ครับ สองข้างเลยครับผม เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ครับบ่วงของเรานะครับ แล้วตรงนี้ครับเชือกนี้ครับให้อยู่ประมาณนี้ครับให้อยู่เสมอกับไม้นี้พอดีนะครับอย่าให้มันโผล่ออกมานะครับ เนี่ยเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ใบไม้ปกก็ได้ครับ แต่ว่าแลนมันไม่ค่อย ตกใจนะครับมันไม่ค่อยขี้ตกใจเหมือนสัตว์อย่างอื่นนะครับเนี่ย ก็ปกไว้ประมาณนี้ครับเนี่ย พอทีนี้ครับมันจะเข้าไปกินไข่นะครับมันไม่มุดเข้าไปข้างล่างครับมันจะดันเข้าไปข้างหน้าครับเดี๋ยวมันจะเข้าไปอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับกับไม้นะครับ พอเวลาแลนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูนะ เนี่ยพอแลนมันจะเข้าไปกินไข่ใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็จะหัวจะข้ามไปก่อนนะหัวมันจะอยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้เป็นขามันนะครับ เนี่ยหัวมันจะเข้าไปอย่างนี้นะครับ ไปทำให้ไม้ตัวนี้ตกนะครับ นี่ครับ บ่วงก็จะดีดขึ้นครับทำให้ติดคอมันพอดีนะครับเนี่ยจะติดช่วงคอนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะผมกับดักของเรานะ ทำง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนะครับเนี่ยครับ ตัวไม้นะครับไม้โก่งครับไม่จำเป็นครับอย่าใช้ไม้ไผ่ หรือว่าไม้อื่นที่เรามาปักนะครับเพราะว่าบางทีมันปักไม่ค่อยลึกนะครับแล้วมันทำให้ ในการสปริงดีดขึ้นนะครับมันดีดไม่ค่อยแรงนะครับผมแนะนำให้เป็น ไม้ที่มันอยู่ตามป่าเลยนะครับเนี่ยหาไม้เหมือนที่ผมทำครับก็ประมาณนี้ครับเนี่ย โค้งจากโคนนะครับขึ้นมานี่นะครับ แล้วระยะที่มันอยู่ก็ต้องตรงกับ ไอ้ กับดักของเราพอดีนะครับอย่าให้ปลายคันมันอยู่แถวๆนี้ครับมันไกลเกินครับเชือกมันจะมาครับให้เชือกนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูเชือกตัวนี้ครับให้มันตรงนี้ครับ ตรงลงมากับไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็น คันนะครับโค้งๆนะครับที่ผมใช้เป็นเหล็กนะครับ มันปักลงดินง่ายนะครับแล้ว ข้างในก็จะหาไม้นะครับอ้อมไว้นะครับบังไว้นะครับเพื่อไม่ให้แลนมันเข้า ข้างหลังนะครับให้มันเข้าหน้าอย่างเดียวนะครับบังคับให้มันเข้าหน้านะครับ แล้วก็เชือกนี่ครับเชือกที่ใช้นะครับเนี่ยครับ ก็ ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้ไนล่อนเหมือนผมครับนี่เป็นเชือกไนล่อนครับถ้ามันพันไปนานมันจะขาดนะครับ แต่ก็ให้ใช้เป็นเชือกด้ายนะครับเบอร์ใหญ่นะครับเนี่ยเบอร์มานี้ครับผมเนี่ย แล้วก็ ไม้ตรงนี้ครับก็พยายามให้มันอ่อนๆนะครับเพราะว่า ถ้ามันแข็งเกินไปนะครับมันจะดีด มันจะตกลงนะครับถ้ามันหนักเกินกว่า น้ำหนักตัวบนนะครับเนี่ย พยายามใช้ไม้ที่เบานะครับเนี่ยที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับก็ ปักเนี้ยเพราะว่าไม่ให้เชือกมันดิ้นออกไปได้นะครับเนี่ย ผมปักซ้ายขวาไว้เงี้ยครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับดักของเรานะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผมเนี่ย หน้าตาของกับดักนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เหยื่อล่อนะครับ เห็นเขาใช้ไข่กันนะครับผมก็ไม่เคยใส่นะครับก็มีเพื่อนนะครับเคยใส่นะครับตัวนี้เพื่อนมาดักให้นะครับผม ตัวนี้เพื่อนเป็นคนมาดักนะครับกับดักตัวนี้นะครับเพื่อนมาสาธิตวิธีการให้ผมดูนะครับ มันขึ้นมาใส่กับผมนะครับสองคนนะครับกับดักตัวนี้ครับ เนี่ยมันบอกว่าใช้ไข่ล่ออย่างนี้นะครับผมเนี่ย เวลาแลนเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปข้างหน้านะครับเนี่ยเข้าไปแตะโดนไม้สีขาวนะครับ พอไม้สีขาวตกลงนะครับสลักของเราเนี่ย มันก็จะกระเด็นขึ้นครับ แล้วบ่วงที่มันอยู่ข้างล่างนะครับอ้อมเป็นวงกลมนะครับก็จะติดคอนพอดีนะครับ หรือไม่ก็เป็นสัตว์อย่างอื่นนะครับก็น่าจะติดนะครับพวกอีเห็นหรือว่าพวกงูนะครับที่มันเข้ามากินไข่นะครับ แล้วก็พวกพังพรนะครับพังพร ก็ติดนะครับผม เนี่ยกระดักง่ายๆเลยครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็พยายามให้เชือก ตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ใต้ไม้ขาวๆนะครับ อย่าให้มันล้นออกมาข้างหน้าเกินไปนะครับผมเดี๋ยวมันจะติด ตรงช่วงท้องหรือว่าที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่คอมันนะครับ เราใช้มันติดคอพอดีนะครับผมเนี่ย ก็วิธีการหาหมายนะครับ เพื่อนบอกมานะครับตัวนี้เพื่อนแนะนำมานะครับ ก็ไม่ยากเลยครับการหาหมายนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ดูรอยที่ว่า เป็นดินครับมันจะขุดดินครับเพราะว่าพวกแลนมันหากินปลวกหรือว่ากินแมลงครับ บริเวณใกล้ๆนะครับถ้ามันขุดเยอะๆนะครับก็มันจะขุดอย่างนี้ครับมันจะ ขุดรูไม่ค่อยลึกมากนะครับเนี่ยมันจะขุดไปอย่างนี้ครับ หนึ่งครับดูรอยที่มันขุดนะครับในการหาแลนนะครับผม ดูรอยที่ว่าแลนมันขุดนะครับ ตรงนี้ผมก็ดูแล้วมันมีรอยขุดอยู่ข้างล่างนะครับบริเวณนี้นะครับมีรอยขุดเยอะเลยนะครับแล้วก็ สองนะครับให้ดูรอยตีนครับที่มันขึ้นต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับรอยเล็บของมันนะครับ เวลามันขึ้นต้นไม้นะครับ เนี่ย รอยเล็บเวลามันปีนต้นไม้นะครับเนี่ยรอยเล็บของมันนะครับ เนี่ย รอยเล็บนะครับสามเล็บนะครับขึ้นต้นไม้นะครับ เนี่ยเต็มต้นไม้เลยครับ เนี่ยจะเป็นรอยที่มันปีนต้นไม้ขึ้นครับเนี่ย เวลามันขึ้นต้นไม้นะครับ ก็แสดงว่าแถวนี้มีแลนนะครับก็ดักเลยนะครับผม เนี่ยบริเวณนี้นะครับ ดักโดยใช้เหยื่อล่อนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะสาธิตโดยที่ว่า ไม่มีเหยื่อนะครับแต่ว่าเราจะทำแบบ บังให้เป็นทางเลยครับเนี่ย เราจะบังกับดักตัวนี้นะครับ เนี่ยเราจะบังแบบนี้ครับไม่ได้บังอ้อมครับเราจะบังซ้ายขวานะครับ เนี่ยบังไปทางซ้ายแล้วก็ บังตัวนี้ครับตอกหลักเข้าไปนะครับทางขวาครับ เป็นเมตร2 เมตรนะครับผมเนี่ยยาวไปถึงขอนไม้นู่นครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะยาวมาถึงกิ่งไม้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้มันเดินตามทางนะครับสัก 4-5 วันมาดูนะครับอาจจะติดนะครับผมแลนครับ เนี่ยเหมือนคลิปที่แล้วนะครับก็เจอมันอยู่ในโพรงนะครับผมแลนครับ2ตัวนะครับ คลิปนี้ก็เลยลองมาดัก FC ดูนะครับวิธีกระดักแลนนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นวิธีการสาธิตกับดักนะครับผม เดี๋ยวดูใหม่นะครับ เนี่ยคันของมันนะครับก็จะเชือกก็จะยาวมาเงี้ย ตรงมาถึงนี่พอดีนะครับให้มัน ตรงอย่างนี้ครับผมนี่ครับ แล้วก็โค้งนี่ก็โค้งมาเงี้ยเหล็กใช้เหล็กนะครับผมใช้เหล็กนะครับเพราะว่า มันเสียบเข้าต้นไม้ง่ายนะครับเหล็กนะครับ เนี่ยมันเสียบเข้ากับดินง่ายนะครับ เหล็กมันเล็กนะครับผมมันก็เสียบเข้าลึกนะครับมันเลยทำให้ ไม่ถอนขึ้นง่ายครับเพราะว่าเหล็กจะเป็นตัวรับน้ำหนักทั้งหมดนะครับ เวลาดึงเชือกลงมาครับเชือกมัน เป็นสปริงครับกับต้นไม้เรามัดครับมันจะทำให้ ถ้าเป็นไม้มันจะถอนนะครับผมใช้ไม้ครับมันถอนนะครับก็เลยใช้เป็นเหล็กนะครับเนี่ยครับ เหล็กประมาณนี้ครับเหล็กเส้นครับเหล็กเส้นของเรานะครับ แล้วไม้ตัวนี้ก็หามาจากธรรมชาติครับหาแถวนี้ครับ ไม้นี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่า พยายามให้ไม้ตัวนี้ครับเบาๆไว้นะเพราะว่าถ้ามันหนักนะครับ มันจะตกลงก่อนนะเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ได้นะครับนี่ครับน้ำหนักตัวนี้นะครับ ไข่ก็เอามาลาดเลยนะครับผม ถ้าไม่ติดแล้วก็มาลาดใหม่เรื่อยๆครับลาดมาลัดลูกสองลูกครับลาดไปเลยครับ คุ้มค่าครับถ้าได้แลนครับตัวหนึ่งครับ เนี่ยผมก็ทิ้งเปลือกไข่ไว้เงี้ยครับผม <coughs> เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูใหม่นะครับถ้าแลนเข้ามานะครับสมมุติว่าแลน เข้ามา จะมากินเหยื่อของเรานะครับ มันเดินอ้อมนะครับสมมุติมันเดินอ้อมนะครับมันเดินอ้อมจนมันหาทางเข้าไม่ได้มันก็จะมาเข้าข้างหน้านะครับ เพราะว่าเราบังทางมันหมดแล้วนะครับ แลนนะครับมันจะไม่เข้าตรงรกๆนะครับมันจะมาเข้าที่โล่งๆครับเนี่ยเหมือนฝั่งหน้านะครับ เวลามันเข้าไปกินครับเนี่ยหัวมันเข้าไปอย่างนี้ครับขาก็จะไปเหยียบนะครับ ขาจะไปเหยียบไม้นะครับ เนี่ยครับ ติดเลยครับผมเนี่ยถ้าเป็นแลนก็หนักพอสมควรครับ เนี่ยครับ ก็จะติดอย่างนี้นะผม ส่วนมากครับเวลาแลนมันติดนะครับเนี่ยสมมติมันติดคอเงี้ยแลนมันตัวหนักนะครับมันก็จะพันตัวมันครับ ส่วนมากมันก็จะติดคอเงี้ยพอมันติดแล้วมันก็จะเริ่มพันตัวมันเองครับ เนี่ยไม้ตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักของมันครับเนี่ยอย่างน้อยก็ 4-5 โลนะครับแลนครับตัวหนึ่งครับ ในป่าครับผม เนี่ยติดคอไม่นานครับมันจะพันครับมันจะเริ่มพันครับหมุนพันพันพันครับพันตัวมันจะมันตายนะครับผมเนี่ย น้อยมากครับที่มันจะหลุดนะครับเนี่ย บ่วงของเราครับ เนี่ยมันจะเป็นสปริงดีดขึ้นพอดีเลยครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับกับดักแลนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะดักแบบ ไม่ใส่เหยื่อให้ดูนะครับผมนี่ครับวิธีการนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ก็ FC บางท่านที่ติดตามก็ต้องขอบใจมากนะครับผม FC ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ